ทุกคนรู้จักเปล่า อันนี้คือต้นอะไร พับพึงหรือว่าต้นว่าน ไม่รู้จักจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย ได้มาประมาณ2-3 ปีแล้วเนี่ย ปลูกเพิ่งจะเห็นดอก ป้านิ่มเอามาให้ ออกดอกสวยมากเลย เห็นดอกแล้วก็ชื่นใจ เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ รักน้อยๆแต่รักนานๆจ้า